รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ศูนย์รับสร้างบ้าน พี ดี House เราสร้างบ้านเพื่ออนาคต ไก่ย่างดี ข้าวเด็ดที่เชสเตอร์ สวัสดีครับ เช้าเช้าวันอาทิตย์แบบเนี้ย มารู้จักวิธีการทำธุรกิจที่คุณเองก็ทำได้ กับกะตังกะตังเม และพี่ส้มกันดีกว่า ฮ่าอากาศร้อนๆแบบเนี้ย ทั้งสามคนจะพาไปที่ไหนกันนะ เอาเอาเอาสิครับ พี่ๆเขาดูตั้งใจทำงานกันขนาดเนี้ย สงสัยว่าวันนี้จะมีอะไรดีๆให้ได้เรียนรู้กันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการกะตังค์กะตังเม กับความรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่คุณเองก็ทำได้ Business ดีไอวาย
ดีไอวาย
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Magnum Cafe สยามเซ็นเตอร์ค่ะ ในวันนี้นะคะส้มจะพาไปพบกับพี่จุ๋มผู้บริหารบริษัทไอศครีมวอลค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
เรามารู้จักตลาดไอศกรีมกันก่อนดีกว่าครับ ไอศกรีมแบ่งออกเป็น สาม ตลาดครับ คือตลาดระดับสูงหรือพรีเมียม ซึ่งราคาก็สูงไปด้วยครับ ระดับ standard หรือตลาดกลางๆ ราคาไม่สูงมาก และระดับ mass อันเนี้ยราคาถูกหน่อย โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย ประมาณการมูลค่าตลาดไอศกรีมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท ว้าวเราขอแค่สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทแล้ว แน่ อยากทำร้านไอศกรีมกันแล้วสินะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Magnum Cafe นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จุ๋มค่ะวันนี้ส้มพากะตังค์กะตังเมมาขอความรู้เกี่ยวกับการทำไอศครีมจากพี่จุ๋มค่ะ
ค่ะ อยากรู้อะไรเอ่ย
เนี่ยไอติม Magnum เนี่ยทำยากไหมครับ
โอ้แล้วเคยทำไอติมไหมคะ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยไอติมเนี่ยทำง่ายๆเลยที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณแม่เคยทำให้ทานหรือเปล่า ก็มีส่วนผสม ผสมมีอะไรมีน้ำ มีนม มีน้ำตาล หรือจะใส่ผลไม้ก็ได้ เราเอาไปทำไงกันดี ผสมกันนะ เคยทำปะ เราเอาไปใส่ถ้วย ใส่ถ้วยหรือใส่แท่นพิมพ์ก็ได้ แล้วก็ถ้าเรามีไม้เราก็เอาเสียบไม้ลงไป ถ้าเราไม่ชอบไม้เราก็ใส่เป็นถ้วย เสร็จแล้วเอาไปใส่ตู้เย็น ตู้เย็นที่เป็นช่องฟรีซนะคะ เก็บเอาไว้นะคะ สองสาม ชั่วโมง เดี๋ยวเอาออกมาก็เป็นไอศกรีมทานได้
ค่ะ
ชอบทานรสอะไรเอ่ย
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตเราก็ต้องใส่ช็อกโกแลตไป ทีนี้เนี่ยคนไทยเยอะแยะไปหมดเลยทำในโรงงานก็ต้องทำใหญ่ๆนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเนี่ยก็คือมีส่วนผสมเยอะแยะที่หลากหลายมากกว่าทำที่บ้านนะคะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยครับ Magnum ในวันหนึ่งเนี่ยจะทำหลายแท่งไหมครับวัน
หลายแท่งเลยอย่าง Magnum นะคะ เราก็มีนม มีน้ำตาล มีวานิลา แล้วก็มีช็อกโกแลต
ค่ะ
ถ้าสูตรอัลมอนด์เราก็ใส่อัลมอนด์ เอาส่วนผสมเนี่ยมารวมกันนะคะ แต่แต่โรงงานเนี่ยเราจะต้องเตรียมก่อน แล้วมีเครื่องวัด มีตรวจคุณภาพ แล้วก็ทุกครั้งทำออกมาเนี่ยจะได้รสชาติเหมือนกัน เอาส่วนผสมเนี่ยมาใส่ในแท้งใหญ่ๆแทนที่จะผสมในที่บ้านใช่ไหมแท้งหนึ่งใหญ่ สิบสอง ตันใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลย
หรอสิบสอง ตันเนี่ยนะคะทำ Magnum ครั้งหนึ่งเนี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยได้ หนึ่งแสนสองหมื่น แท่ง
หนึ่งแสนสองหมื่น
โอ้ยใช่ เยอะไหม
เยอะมาก
เลยค่ะ
คราวนี้มาดูกันสิครับว่าขั้นตอนการทำไอศกรีมในโรงงานที่มีมาตรฐานสูงๆนั้นเขาทำกันอย่างไร เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกคือการจัดเก็บวัตถุดิบอย่างดีไว้ที่อุณหภูมิ ห้า องศาเซลเซียส หลังจากนั้นพี่ๆนักวิทยาศาสตร์ก็จะตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบให้ได้มาตรฐาน แล้วเข้าสู่การตวงวัดส่วนผสม และลำเลียงเข้าสู่กระบวนการผลิตในระบบพาสเจอไรซ์เสร็จแล้วก็จะได้เนื้อไอศกรีมมาพักไว้ที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส คราวนี้ก็เทเนื้อไอศกรีมลงในแม่พิมพ์ ซึ่งมีทั้งแบบแท่ง แบบโคนและแบบถ้วย สุดท้ายก็บรรจุหีบห่อเก็บไว้ที่ห้องเย็นพร้อมส่งให้พวกเราได้อร่อยกัน
พี่จุ๋มคะส้มสงสัยจังเลยค่ะทำไมมีแต่ผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยคะในเมื่อเด็กๆก็ชอบกินไอศกรีมไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยไอศกรีมกับเด็กๆเป็นของคู่กัน แต่ Magnum วันนี้เรารู้ว่าผู้ใหญ่ก็ชอบทานไอศกรีมด้วย
ค่ะ
นะก็เลยทำไอศกรีมสำหรับผู้ใหญ่ รู้ไหมว่าคนไทยเนี่ยคิดว่ากินไอศกรีมเก่งไหมเปรียบเทียบกับชาวต่างประเทศเนี่ย
น่าจะเก่งนะคะ เพราะว่าส้มเห็นคนต่อแถวรอแบบเยอะมากเลย
แล้วคนเยอะมากจริงๆแล้วถ้าดูทั้งประเทศเนี่ยคนไทยยังทานไอศกรีมน้อยมาก ปีหนึ่งเนี่ยถ้านับเป็นแท่งเนี่ยนะคะ ขนาด Magnum เนี่ยปีหนึ่งแค่สิบแท่งเอง ก็เดือนหนึ่งยังไม่ถึงแท่งหนึ่งเลย รู้จักชาวอเมริกาไหมอเมริกัน
รู้จักค่ะค่ะ
โอ้ก็ทานไอศกรีมปีหนึ่งนะสิบเก้าลิตรต่อคนต่อปี
สิบเก้า ลิตรต่อคนต่อปี
ใช่ก็มาประมาณสองร้อยแท่งต่อคนต่อปี
ประมาณสองร้อยแท่ง
ใช่ สิงคโปร์ใกล้บ้านเราหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ทานเก้าลิตร ก็ประมาณร้อยแท่งต่อคนต่อปี
ร้อยแท่งต่อ
คนไทยเนี่ยแค่สิบแท่งต่อคนต่อปี
อุ้ยคนไทยทานน้อยจังเลยค่ะทั้งที่ส้มเห็นทุกแบบใครๆก็แบบกินไอติมทั้งนั้นเลย
ใช่อากาศ
แต่ว่า
ใช่ เพราะว่าไอศกรีมสำหรับผู้ใหญ่มีน้อย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยสรรสร้างไอศกรีมให้ทุกคนได้
อ่ารู้ไหมครับว่าปัจจุบันคนไทยซื้อไอศกรีมทานกันเฉลี่ยแค่ ศูนย์จุดแปดห้า ลิตรต่อคนต่อปี ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับคนอเมริกันที่ทานไอศกรีมกันมากที่สุดในโลก หรือถึงคนละ สิบแปดจุดหกสอง ลิตรต่อปี รองลงมาคือประเทศนิวซีแลนด์ สิบห้า ลิตรต่อคนต่อปี อืม แปลกไหมล่ะ ประเทศในเขตหนาวกลับรับประทานไอศกรีมกันเยอะมากๆมากๆไม่น่าเชื่อนะครับว่าผู้ใหญ่จะทานไอศกรีมมากกว่าเด็กๆซะอีก ตอนแรกคิดว่าเด็กๆเท่านั้นที่ชื่นชอบความหอม หวานและเย็นๆ อืม คิดผิดถนัดเลย
มาทานนี่ก็อร่อยโอเค
ชอบแบบไหนครับ
แบบช็อกโกแลตนะ แต่ที่จิ้มอ่ะ แล้วมีผลไม้มีแตงโมมีอะไรพวกเนี้ยอร่อย แปลกดี
ช็อกโกแลตครับ
แล้วคุณน้องอะชอบทานไอศครีมไหม
ชอบไอศครีม
แล้วปกติชอบกินรสไหน
รสวานิลา
ช่วงหน้าจะพาไปรู้จักกับพี่แซม ซึ่งเป็นเชฟผู้คิดค้นเมนูไอศกรีมอร่อยอร่อยให้กับกะตังค์กะตังเมได้รับประทานกันวันนี้ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเขาคิดเมนูไอศกรีมกันอย่างไร พบกันช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับสนับสนุนรายการโดย Glade Sensations Car เจลหอมปรับอากาศติดรถยนต์ เอ จี Gas หนึ่งเดียวเรื่องความมั่นใจ นมสดฮอกไกโด เข้มข้นทุกหยดสดสดจากฟาร์ม
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ในส่วนของการทำ Magnum ค่ะ เมนูวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมีเชฟ
ขอแนะนำนะคะ นี่คือเชฟแซมที่คิดเมนูของ Magnum Cafe ในวันนี้ให้กับเด็กๆเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆทำไอศกรีม Magnum กับเชฟแซมเลยดีไหมคะ อยากทำไหมคะ
อยากครับ
อ่างั้นทำเลยค่ะอ่าเชฟแซมโชว์โชว์ค่ะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างอะคะ
I give you one of these each.
อ่าถือถือ
นี่ถือค่ะ
You, one for you.
Thank you.
Jim, you gonna make one?
Oh no no it's okay.
No. <laughs> Okay, so basically, whatever you fancy, any toppings, about, we recommend about three.
อ่า โอเค ใส่สามอย่าง
So you just take,
อันนี้คือบราวนี่
So
อร่อยมากเลยนะคะ
you take some brownie
บราวนี่
inside.
อ่ะอยากใส่ไหม อันนี้แมชเมลโล่ อันนี้เป็นถั่วชนิดหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอะคะ What is this?
อันนั้น
That's dry cherries.
เชอร์รี่แห้ง
Dry cherry.
เชอร์รี่แห้ง อันนี้เป็น white chocolate นะคะ อันนี้ก็เป็นเอาถั่วอัลมอนด์
อันนี้จะเป็นมัสเมลโล่ใช่ไหมคะ
มัชเมลโล่
Marshmallows are nice, yeah, help me get some marshmallows.
อ่ะใส่ เลยใส่เลย
ใส่เสร็จแล้วครับ
ไอศครีมแมกนัมใส่พริก
ค่ะอ่ะเสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้ว
Okay.
โอเคอ่ะ
Grab your lids.
ปิดฝา
Lids.
ปิดฝา เดี๋ยวเชฟทำให้ดู
Another lid anywhere.
อ่า
Give them a good shake. Hold it up high and shake it
อ่ะ
Shake.
up.
shake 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 เอาเท่ๆเลยสูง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 กับให้หลายอย่างแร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 ง
<laughs> Higher, higher in the air.
เอ้ ย เอาท่าสวยๆด้วย ท่าสวยๆ อ่า shake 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 เออ
Shake, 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 shake.
Okay, okay, that should do it.
อ่า โอเค
And then
อ่า
we dip it in.
นะคะแล้วก็ dip จุ่มไปที่ช็อกโกแลต
Hold it up.
ว้าว
โอเค อ่า
One, two, three, and then over to the plate
อ้าวรีบเลยก่อนที่ช็อกโกแลตจะแห้งนะคะ
and sprinkle.
เย็นเพราะความเย็นจากไอศกรีม เราก็แล้วก็ส่วนผสมนี้ก็จะเกาะติดไอศกรีม อ่า เสร็จแล้วอ่ะ
Okay?
อันต่อไปให้เด็กๆ
Yes.
And then we have white chocolate drizzle that we'll do after.
โอเค
So who's up first?
อ่ะใคร เอ่ยกระตังหรือตังเมอ่ะกระ
You up first?
อันนี้ white chocolate หรือเปล่า
ตัง ไม่ใช่
Milk chocolate and dark
Milk
milk milk อันนี้
chocolate.
chocolate ค่ะ
ผสมนม อันนี้ช็อกโกแลต
อันนี้เป็น dark chocolate ช็อกโกแลต
dark chocolate ช็อกโกแลตข้นช็อกโกแลตเข้มข้นเอาอันนี้เอาทำเองเลยลูกอ่ะกระตังทำเลย
เข้มๆหน่อย ไปแล้วว่า จุ่มมาเลย
อ่าอ่าดูลงไปจุดเออยกขึ้นมา ยกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
อ่า
One, two,
ถู ก
สี่
three.
อ่า เอาเอาใส่
Okay, over to your plate.
โอเค
ค่ะเอายังไงอันนี้เทเท
เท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 
เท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  เทโอ้
Did I? <laughs>
โอ้ยโอ เค
Very good.
very good โอ้
ว้าว โอ้น่ากินมากเลย
สวยงาม ใช่
We do all do one at a time. Your turn.
อ่า น้องตังเมลูก
นะคะ
อ่าเอา milk chocolate หรือ dark chocolate ลูกเอา milk
Milk chocolate ว้าว
Two, three, okay.
อ่าเอเทโอเค เก่งมากเลยลูก กลับซีก ยัง
Turn it round.
เก่งมากเลย
อ้า
โอเค ระวังลง
Very good.
เก่งมากเลยค่ะ
Come up here.
ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
โอ้
โห
ว้า
So you've got to drizzle the white chocolate over the top,
ว
อ่ะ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 
okay? You gonna help him?
โอเค
อันนี้คืออะไรรสอะไรครับ
อ่ะ ช็อกโกแลตสีขาว white chocolate แล้วเราก็หยอดนะคะ ราดให้สวย
อ๋อ
ๆ สวยไหมลูก
สวยมาก
เอาอีกหน่อยไหมชอบเยอะไหม
ข้างหลังเหรอครับ
ไม่ต้องเลยข้างหน้าอย่างเดียวก็พอแล้วลูกอ่ะให้สวยๆจ้ะฮะสวยไหม
Don't be shy.
ไม่เป็นเส้นแล้วค่ะ
Drizzle it all over there.
เก่งมากเลย สวยเอาละเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยงามมากเลย
Okay?
ว้าว
แค่เห็นก็อยากกินละ
เห็นก็ อยากกินแล้ว
Look good, huh?
เก่งมากเลย
โอเคค่ะ
อร่อยน่ากินไหมลูก
ค่ะ
น่ากินไหมคะ ภูมิใจไหมคะอันแน่ เมนูพิเศษ
Hold it up here.
ตั้งชื่อไหมตั้งชื่อหน่อยไหม
Yeah.
Magnum ตังเม Magnum กะตัง
แล้วก็ Magnum พี่ส้มค่ะ
แมกนัมพี่ส้ม spicy ส้ม
พี่ส้มอดใจไม่ไหวแล้วอะค่ะ ส้มว่าเราไปลองชิมกันดีกว่าไหมคะ
ดีคะ
งั้นไปกันเลยค่ะ
ดีค่ะไปเลยค่ะ
ขอบคุณนะ คะ thank you
ครับก็นี่เลยนะ
ขอบคุณเชฟ
ค่ะ
Thank you ขอบคุณมากครับสวัสดีค่ะ
thank you สวัสดีค่ะ thank you เชฟ
คุณน้ามีเคล็ดลับอะไร ในการขายไอศครีม Magnum เนี่ย
โอ้โห
ได้กำไรเยอะครับ
โอ้โห เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยตะกี้เราบอกเรามีกลยุทธ์ สี่ พี แต่เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะต้องบริการเป็นเลิศ
ใช่ครับ
ลูกค้ามาแล้วติดใจ ใช่ไหมเราก็ในร้านเนี่ยถ้าสังเกตตะกี้ได้ไปทำไอศครีมให้ได้มีประสบการณ์ที่สนุก แล้วก็มีความสุขจะได้กินไอศครีมอย่างมีประสบการณ์นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับสองแบบสุดยอดฝากให้กระตังเอาไว้เปิดกิจการใหญ่โตนอกจากร้านไอศครีมก็ใช้ได้เหมือนกัน
แน่นอนนะครับว่าการทำธุรกิจก็ต้องวางกลยุทธ์ เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบการไอศกรีมต้องคำนึงถึงมีอะไรบ้าง หนึ่ง ไอศกรีมต้องอร่อย ฮ่าแน่นอนครับ ถ้าไม่อร่อยลูกค้าก็ไม่ซื้อ สอง ราคาที่เหมาะสม สาม ทำเลที่ตั้งร้านต้องมีความสะดวกในการหาซื้อ สี่ การบริการควรดีเยี่ยม สุดท้ายบรรยากาศของร้านต้องทำให้ลูกค้าประทับใจ หากทำสิ่งเหล่านี้ได้ รับรองลูกค้าเต็มร้านแน่นอนครับ อ่ะอ่ะอ้ำเนี่ยไอศกรีมฝีมือกะตังกะตังเมเขาแหละ ปล่อยให้ทั้งสามคนอร่อยกันไปก่อน ช่วงหน้าติดตามคำถามประจำสัปดาห์ให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกกันกับรายการห้ามพลาดนะครับ สนับสนุนรายการโดย เอ ไอ เอ ประเทศไทย สี่สิบห้า ปีสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส วีกิฟต์ ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ช่วงรอบรู้เรื่องการออม วันนี้ใครเป็นหนี้เรามีวิธีหยุดเป็นหนี้มาฝากครับ
ต้องเรียนว่าเรื่องหยุดหนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องหนึ่ง นะครับ ซึ่งคราวนี้ก็พบว่าหลายๆครอบครัวหลายๆครัวเรือนหลายๆบุคคลเนี่ยก็มีหนี้สิน มากมายนะครับเกินกำลังจะจับจ่ายใช้สอยใช้คืนได้นะครับหนี้สินหรือภาระหนี้เนี่ยอธิบายได้สามจุดง่ายๆก็คือว่า ความต้องการที่จะมี สิ่งของทรัพย์สินบางอย่าง แต่เงิน ไม่พอ จึงต้องไปขอยืมผู้อื่น นะครับ ยืมจากสถาบันการเงินยืมจากบุคคลอื่นก็ได้ มีภาระดอกเบี้ยเงินต้นฉะนั้นต้องต้นทางต้องแก้ไขก่อนว่าท่านจะไปต้องการอะไรท่านก็ต้องพิจารณาว่านี่เป็นสิ่งจำเป็น นะครับหรือเป็นสิ่งที่ท่านต้องการนะครับถ้าเป็นสิ่งจำเป็นท่านก็ซื้อได้ นะครับแต่บางครั้งท่านก็ต้องการบางอย่างซึ่งอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ก็ต้องคิดให้ดีๆนะครับ เพราะยิ่งๆเนี่ยหลายๆโครงการหลายๆที่ได้ยินได้ข่าวได้ฟังมาเนี่ยให้ท่านสามารถซื้อก่อน นะครับ ไม่คิดดอกเบี้ยนะผ่อนได้สิบเดือนผ่อนได้หกเดือนเป็นต้นเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนเป็นต้นท่านก็ต้องคิดให้ดีว่าท่าน คุ้มค่าที่จะไปซื้อมาหรือไม่นะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าท่านเองต้องระวังเรื่อง บางครั้งเนี่ย บางครั้งที่เขาบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั้นเขาอาจจะบวกราคาดอกเบี้ยเข้ามาในสินค้าแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดรอบคอบ เพราะฉะนั้นก็อยากจะชักชวน อยากจะเชิญชวนทุกท่าน มาบริหารนะครับการมีหนี้ถ้าเราสามารถมีหนี้อย่างถูกวิธี หรือหยุดหนี้บางอย่างสิ่งที่ไม่จำเป็น ก็จะดีขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งแรกที่อยากจะฝากก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นในโครงการที่เราจะเริ่มพยายามผลักดันต่อไปก็คือ หยุดหนี้มีออมพร้อมลงทุนนะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายช่วยพิจารณาบริหารจัดการการมีหนี้ให้ถูกต้อง ท่านก็จะได้ประโยชน์จากการมีหนี้ที่ว่าหนี้นั้นทำให้รวยได้แต่ถ้าทำให้ถูกต้องหนี้นั้นทำให้จนได้นะครับ
ค่ะส้มอยากให้พี่จุ๋มช่วยฝากอะไรกับคนทางบ้านแล้วก็ตัวเลขสองตัวนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะเดือนเมษาช่วงสงกรานต์ร้อนๆเนี่ยอากาศร้อนๆทานไอศกรีมแล้วก็มีความสุขก็อยากเชิญชวนคนไทยให้ทานไอศกรีมกันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆซึ่งทางไอศกรีมวอลจัดให้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอยากเชิญชวนมาที่ Magnum Cafe นะคะเพราะเราจะเปิดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาเท่านั้นก็อยากให้ประสบการณ์ดื่มด่ำกับ Magnum นะคะเป็นประสบการณ์ที่ ไม่รู้ลืมเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะส้มกระตังกระตังเมก็ต้องขอขอบคุณพี่จุ๋มมากๆเลยนะคะที่วันนี้พาเราทัวร์ร้าน Magnum Cafe แล้วก็ยังมอบประสบการณ์ในการทำไอศครีมเองกับมือด้วยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะจาก Pop Page ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้ลากันไปก่อนนะคะพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะบ๊ายบาย กินกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าทานกันเลย อร่อยแน่เลยอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเอาเลย
แตกเป็นชิ้น
อร่อยไหมคะ
ข้างในแตกละเอียด อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ
สัปดาห์หน้าไปดูการทำธุรกิจนมพร้อมดื่ม เข้มข้นเข้มข้นสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์จากนมสดมากมาย อย่าพลาดชมนะครับ เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วถามว่าเค้กเกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอะไรคำตอบคือประเทศอังกฤษครับ ส่วนสัปดาห์นี้ถามว่าคนชาติใดกินไอศกรีมมากที่สุดในโลกในโลก ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีและตอบคำถามประจำสัปดาห์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กะตัง ดอท ทีวี แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ